นี้เราอยู่ที่ไซต์งาน ก่อสร้าง แห่งหนึ่งนะฮะ ก็จะมีแรงงาน นะต่างชาติ นะช่วงนี้เช้าเขายังไม่มาทำงานกัน นะแต่ก็เห็นร่องรอย ที่เขาทำเอาไว้นะฮะ อย่างนี้นะฮะ แรงงานลาวเขมรพม่า นะฮะทำไมมาพูดเรื่องนี้ก็เพราะว่างานผมเป็นงานที่ ปฏิวัติประเทศไทย10ด้าน10เรื่อง นะแล้วก็ไอ้เรื่องที่10อ่ะการปฏิวัติอันที่10มันคือการ รวม10ชาติ เป็นชาติเดียวกันเป็นชาติไทยมหาอำนาจเลยเป็นรัฐพุทธ เป็นรัฐพุทธนะครับทีนี้การรวมเนี่ย รวมลาวเขมรพม่านี่เป็นเรื่อง ที่คนไทยบอกเป็นไปไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่อง บางท่านก็จะบอกว่าไปยุ่งเขาทำไม นะอย่างเงี้ยนะ แต่เนื่องจากประเทศมีลิขิตเพราะนั้นก็ต้องบอกว่า มันเป็นลิขิต นะลิขิต ของประเทศไทยประเทศไทยมีลิขิตแล้วก็ตกมา1 ถึง 9ตกมาตลอด ดังนั้นก็แจ้งให้ชาวลาวเขมรพม่าได้รับทราบรับรู้ไว้ มันเป็นลิขิตของประเทศที่จะต้อง ในยุค12รัชกาล12อ่ะ เป็นไทยมหารัฐเป็นรัฐใหญ่เพราะฉะนั้น ตอนนี้เราอยู่ยุครัฐ ได้ไม่ใช่12 11ตอนนี้เราอยู่ยุคร10อยู่ เป็นยุคที่ต้องวางรากฐานใหม่ไง เพราะนั้นก็ต้องแจ้งไปยังชาวลาวเขมรพม่านะครับ ประเทศไทยมีลิขิตที่จะต้องเป็นไทยมหารัฐเป็นรัฐใหญ่เพราะนั้นก็ต้องรวม4ชาติเป็นชาติ ใหญ่เป็นชาติไทยใหญ่ ทีนี้ จะรวมได้อย่างไรก็อย่างนี้ฮะเนื่องจากเป็นชาวพุทธไง เป็นชาวพุทธนะครับ ทีนี้ทำไมต้องมารวมได้อย่างไร จังหวะสถานการณ์มันก็เอื้ออำนวยให้เป็นไง ก็คือตอนนี้พูดจริงๆเลยนะ คนลาวชีวิตเป็นอยู่ก็น่าสงสาร ก็เหม็นเหมือนกันยิ่งพม่ายิ่งโอ้โหหมดสภาพนะสถานการณ์มัน เหมือนกับเป็นตามลิขิตอ่ะ แล้วยุคมันเราเสร็จมันจะต้องติดตั้งของใหม่หมดอ่ะ ถ้าท่านไม่ว่าจะเป็นลาวเขมรพม่าถ้ายังอยู่เหมือนเดิมนะอยู่แบบทุกวันเนี่ยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ถึงผมไม่มาเสนออะไรเนี่ยท่านก็จะอยู่เหมือนเดิมเป็นประเทศเอาเราเป็น4ประเทศเหมือนเดิม นะ4ประเทศเหมือนเดิม ลาวก็ มีอะไรนะ มีคำสาป ไม่เจริญอยู่เงี้ยพอไปทำผิดมีคำสาป ลาวก็เลย อ่อนแอหมด จีนตอนนี้จีนเข้ามาบุกแล้วนะ นั่นมีคำสาปเขามีคำสาป คนลาวก็รู้อยู่แล้ว ก็อยู่กันแบบนี้จริงๆตามคำสาป ส่วนเขมร ก็ พอๆกัน ส่วนพม่าล่ะ พม่านี่โอ้โหถูก เผด็จการยึด ไม่เป็นประเทศ เหล่านี้ประชาชนเขาอยู่ลำบาก อยู่กันลำบากลำบน ผมจึงมาแนะนำบอกอย่างนี้นะฮะ ไม่ต้องไปยึดอยู่ในประเทศเก่าแล้วไม่ต้องยึด ถ้าเรานึกภาพนะนึกภาพใหม่นะนึกภาพใหม่นะ เป็นคนลาวเอาคนลาวกับประเทศ ลาวก่อนเพราะพลเมืองน้อยที่สุด คนลาว ท่านนึกภาพนะสภาพท่านอยู่ท่านก็เห็นแล้วว่ามันแย่มาก เงินกีบแทบจะไม่มีสภาพแล้ว นะชีวิตก็ลำบาก ท่านจะรักษานี้ไว้ไหมท่านก็ไม่รักษา คนลาวก็อยากจะเปลี่ยนให้มันดีขึ้นอยากจะทิ้งประเทศลาว ไปเป็นประเทศใหม่ นะทีนี้มันก็ เป็นคำแนะนำง่ายๆนะผมจะแนะนำง่ายๆให้เห็นภาพง่ายๆเลยนะครับ อะไรที่เป็น คำสาปเนี่ยมันจะจบไปเมื่อท่าน เปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยน คือไม่เป็นคนลาวอ่ะเพราะนั้นคำสาปมันก็ ไม่เกิดฤทธิ์เกิดเดชไม่เป็นคนลาวแล้วนะ สถาปนาใหม่ก็เป็นของใหม่ละนะคำสาปก็ไม่เกิดประโยชน์นะ ทีนี้เมื่อท่านเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเป็นอะไร พอท่านเปลี่ยนใหม่ปุ๊บเนี่ย ท่านจะได้ประโยชน์มากมายมหาศาลเลย จากคนลาวนะจึงหนึ่ง ถ้าเราเปลี่ยนกันทั้งสี่ประเทศเนี่ยคนลาวก็จะบอกว่าเฮ้ย โอ้ฉันได้ประเทศไทยอ่ะได้ประเทศไทย ได้ประเทศเขมรได้ประเทศพม่า ได้อ่าวไทย แค่สี่อย่างนี้คนลาวก็ ช็อกแล้ว โอ้โหเป็นไปได้ยังไงเนี่ย ไอ้สี่อย่างนี้เป็นประโยชน์ต่อเขาอย่างมากมหาศาล แล้วถ้าเกิดเป็นเร็วนะเป็นเร็วตามที่ผม นี่กำลังก่อร่างสร้างเนี่ยกำลังออกแบบสร้าง วางสี่แพลตฟอร์มใหม่ถ้าเผื่อคนลาวเข้าใจเนี่ย ติดธงสี่พิหลักทั้งบ้านทั้งเมืองเลย นะ พร้อมจะเป็นคนไทยพร้อมจะทิ้งประเทศลาวพร้อมทิ้งคำสาป มันได้เกิดขึ้นจริงแล้วคำสาปแล้วมันก็ควรจะ จบไปอ่ะมันเกิดขึ้นจริงแล้วไม่ใช่มันไม่เกิดนะ เกิดแล้วได้รับผลกระทบแล้ว ถือว่าถึงที่สุดแล้วเพียงแต่คนลาวบอกกับตัวเองว่ามันถึงที่สุดแล้ว คำสาปได้เกิดขึ้นจริงแล้วและได้ถึงที่สุดแล้ว ดังนั้นก็เท่ากับว่าได้รับใช้คำสาปไปสิ้นสุดหมดเวรหมดกรรมแล้ว ขอเกิดใหม่เกิดใหม่ก็เกิดเป็น ประเทศไทยอ่ะ เกิดเป็นกับไทยมารวมกับประเทศไทยเป็นคนไทยเลยเขาเกิดเป็นคนไทยเลิกเป็นคนลาวแล้วไม่ต้องเป็นคนลาวหรอก แต่ว่าประวัติศาสตร์เรายังอยู่เหมือนเดิมสืบสาวไปก็รู้ว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ย นะแต่ว่าเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเป็นคนไทยพูดง่ายคนลาวเปลี่ยนคนไทย ทำนองเดียวกันเขมรก็เหมือนกัน เลิก นะเพราะเป็นประเทศที่ถูก เหมือนคำสาปพระพุทธเจ้าก็บอกอยู่แล้วว่า เกิดจากลิ้นสองแฉกสัตว์ ที่มีลิ้นสองแฉก แล้วเจ้าเมืองอยู่ไม่ล่องลอยหรอก ไอ้การอยู่ไม่ล่องลอยมันสร้างผลเสียหายแม้แต่ประเทศตัวเองก็สร้างผลเสียหาย ก็เลยต้องฆ่ากันเป็น ล้านนั่นน่ะมาจากไอ้ลิ้นสองแฉกไอ้ผู้นำสองแฉกเนี่ยแล้วทุกวันก็ยังเป็นอยู่เงี้ยเรื่องแฉก คุณไอ้ซีเกมเพิ่งจบไปนี่ก็เพราะอย่างเงี้ย ลิ้นสองแฉกเพราะนั้นเลิกเป็นคนเขมร แล้วเลิกเหมือนกันนะใช้สูตรเดียวกันไม่ต้องมาตาม คำสาป เลิก มาเป็นคนไทยดีกว่านะ มาเป็นคนไทย เพราะเป็นคนไทยแล้วคนเขมรได้อะไร ได้ประเทศไทยได้ประเทศลาวได้ประเทศพม่า แล้วได้ทุนนะ สมมติมารวมเร็วนะ ท่านได้4อย่าง นะได้3ประเทศแล้วก็ได้อ่าวไทย แล้วได้อย่างที่5คือ ถ้าทำเร็วนะตกลงเร็วนะ ได้ทุนสำรองคนละ6ล้าน20ล้านเหมือนกับคนไทยอ่ะเหมือนกับคนไทยเพราะคุณครูเป็นคนไทยนะคุณจะได้6ล้าน20ล้านกัน เพราะนั้นรีบด่วนรีบเร็วแล้วนะตอนนี้ประเทศไทยกำลังจะ ก่อร่างสร้างไอ้ตรงนี้สร้าง4แพลตฟอร์มเนี่ย เพราะนั้นเขมรก็ทำไมคนเขมรติดธงสี่พิหลักทั่วบ้านทั่วเมืองเลย เป็นสิทธิ์ของท่าน ติดทั่วบ้านทั่วเมืองโปรไฟล์ก็ติดในโลกออนไลน์ก็ติดหมด อย่างเงี้ยแสดงว่าท่าน เปิดไฟเขียวแล้ว แล้วก็รวบรวมใบแสดงเจตจำนงของทั้งลาวเขมร พม่าด้วยรวบรวมใบแสดงเจตจำนง ส่งไปยังสหประชาชาติแจ้งสหประชาชาติว่าประชาชนประเทศนี้พร้อมที่จะเป็นคนไทยแล้วพร้อมจะล้อมหลวมล้อม หลวมล้อมหลวม เป็นคนไทย นะเป็นคนไทยดีกว่าเพราะมันอิสระเพราะไทยแปลว่าอิสระไง ไม่อยู่ภายใต้คำสาป ไม่อยู่ภายใต้คำพยากรณ์ จากที่พระเจ้าพยากรณ์ประเทศเขมรมีลีสองแฉกเนี้ยไม่ต้อง ส่วนพม่าก็ ยังไม่ได้เป็นประเทศนะในพม่าในสายตาผมคือเป็น ยังไม่ได้เป็นประเทศแต่มีคนไปแอบจดเป็นประเทศทั้งประเทศภายในยังไม่ลงตัวเลย สัญญาปงหลวงหรือปางหลวงก็ยังอยู่ยังมันไม่สามารถเป็นประเทศได้อะดังนั้น เมื่อมีคนไปแอบจดแล้วเป็นประเทศมาตลอดระยะเวลาที่เป็นประเทศมานี่ก็พิสูจน์เห็นแล้วว่ามันเป็นไม่ได้เป็นประเทศมันแตกแยกกันอยู่มัน เพราะฉะนั้นการที่ ประเทศใดๆไปรับนะประเทศต่างๆไปรับว่าพม่าเป็นประเทศเนี่ย ขอให้ประเทศเหล่านั้นทบทวนใหม่ ทบทวนใหม่นะฮะ ทบทวนใหม่แล้วก็ ลงมติใหม่ ว่าพม่าหรือเมียนมายังไม่เป็นประเทศไม่รับรองเป็นประเทศละดังนั้นก็ขอให้ ชาติต่างๆที่เคยไปรับในอดีต ให้ทบทวนใหม่เพราะนั้นชาติต่างๆก็จะมาทบทวนใหม่ละก็จะลงเป็นมติว่า ต่อสหประชาชาติว่า ประเทศเมียนมาไม่ได้เป็นประเทศ เท่านั้นแหละ กองกำลังทั้งหลายของทหาร ที่เอาปืนมายิงถล่มชาวบ้านเนี่ยก็จะกลายเป็นกองเถื่อนแล้ว เมื่อเป็นกองทัพเถื่อน จัดการง่ายแล้วครับจัดการได้ง่ายแต่เราไม่เอากำลังไปจัดการนะ แต่เราจะ ยิงข้อมูลไปยัง ทหารของ ทหารพม่าขณะนี้หรือทหารเมียนมาตอนนี้ ยิงข้อมูลไปให้จะโดยตรงหรือจะให้ลูกหลาน ของเขาก็ได้เป็นผู้ไปบอกส่งข้อมูลข่าวสารไปบอกว่าเฮ้ย ปืนที่คุณหันหน้ายิงมาชาวบ้านเนี่ย หรือรถถังมายิงชาวบ้านหรือเครื่องบินบินไปทิ้งระเบิดเนี่ย คุณต้องหันกลับไปหาไอ้เจ้านายคุณมันสั่งไปหาคนที่สั่งนั่นแหละ คุณไปจัดการในคนนั้น แล้วคุณจะได้ตำแหน่งของไอ้คนนั้นมาแล้วคุณจะเลื่อนชั้นเพราะฉะนั้นจะไม่มีตัวตำแหน่งใหญ่โตทั้งหลายของ กองทัพพม่าจะไม่มี ถูกคนตัวเล็กๆพม่าที่ถืออาวุธถือปืนเนี่ยแหละหันกลับไปจัดการ ไม่ต้องไปยิงไปฆ่านะไปจัดการให้เขา ออกไปจากระบบ เพราะท่านจะเลื่อนตำแหน่งไงไอ้ตัวเล็กๆเนี่ยเลื่อนตำแหน่งไปเองไปเป็นตำแหน่งสูงเลย เมื่อเลื่อนตำแหน่งสูงแล้วยังได้เงินอีกมีเงินที่จัดการเนี่ยแทนที่จะต่อสู้เสียเงินมากมายใช่ไหม เอาไปบอกทหารที่ถืออาวุธจะบอกว่าเฮ้ยคุณเพียงแค่เอา อาวุธกลับไปนะคุณได้เงินมากกว่าที่ไอ้รัฐบาลคุณให้อ่ะรัฐบาลเมียนมาให้อ่ะคุณได้เงินมากกว่า ไอ้กว่าที่นี่ให้4 เท่าเลยมากกว่าเดิม4 เท่าอ่ะ หรือจะ10 เท่าไหมเอาเงี้ยคือได้คืนอ่ะแถมได้ตำแหน่งอีกยังไงทหารก็ต้องหันกลับไปจัดการกันเอง แต่ไม่ต้องไปฆ่านะไปเอาพวกนั้นถอดถอนจับเป็นเฉลยมาจับเป็นเฉลยไม่ฆ่านะเอาจับเป็นเฉลยมา อย่างเงี้ย เข้าใจยังเพราะนั้นมันวิธีจัดการมันจะง่ายเมื่อจัดการถึงได้แล้วเนี่ย ประเทศพม่านี่ก็จะผมจะแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนติดประเทศไทยเนี่ยจนกระทั่งถึงในตรง แนววางท่อของ จีนเนี่ย แนววางท่อของจีนนะ ตั้งแต่แนววางท่อของจีนนะ ถึงเขตแดนไทยเนี่ย จะเป็นส่วนที่ติดประเทศไทยจะรวมประเทศไทย ส่วนที่เลยจากท่อไปนั่นเป็นติดอินเดียนั่นก็จะให้เป็น อีกประเทศหนึ่งอีกประเทศหนึ่ง ส่วนในตรงวางท่อของจีนก็จะเป็นแนวเขต พิเศษในเขตพิเศษ คือให้จีนไปเลยนะตลอดแนวนั้นประมาณสักข้างละ200 เมตร200 เมตรนะก็เป็น400 เมตร400 เมตรเนี่ย จีนสามารถที่จะเอาเครื่องบินวิ่งผ่านทะลุได้อย่างรวดเร็วเลยเพราะฉะนั้นจีนก็จะทำไมมีช่องทางออกข้างหลังบ้าง มีช่องทางออกข้างหลังมา อ่าว อันดามันอ่าวอันดามัน นะจะมาได้อย่างรวดเร็วไอ้ตรงนั้นอ่ะพูดง่าย เป็นแผ่นดินของจีนก็ได้ พม่าถูกแบ่งเป็น3ส่วนส่วนหนึ่งติดประเทศไทย ส่วนที่ติดอินเดียก็เป็นประเทศใหม่เกิดขึ้นเลยไปรวมกันใหม่จัดตั้งกันใหม่เป็นประเทศใหม่ นะแล้วเราก็จะให้เงิน support สนับสนุนเจริญขึ้นเหมือนกัน ส่วนในตรงแนววางท่อของจีนนั่นน่ะเราให้จีนไปเลย ให้จีนไปเลยเพื่อจีนจะมีช่องทางออก นะก็จะลดปัญหาสงคราม ตึงเครียด ตรงไต้หวันตรงนั้นน่ะตรงทะเลจีนใต้มันก็จะลดจีนก็มีช่องทางออก จีนก็หายใจสะดวก นะเพราะจีนก็อยู่ตรงนี้นะก็ต้องเอื้ออำนวยกันคนแถวนี้ก็เอื้ออำนวยกันไง เอื้ออำนวยเอื้ออาทรกัน นะเป็นอย่างนี้นะ นี่คือหลักสันติของประเทศไทยที่เราจะเป็นประเทศถือดุลที่3ของโลก นะอันนี้คือบทบาทของประเทศไทย พม่านี่ไม่จัดการไม่ได้เพราะมันติดประเทศไทยอ่ะแล้วอย่างตัวระบอบประเทศที่ผมออกแบบนั่นคือระบอบ Absolute Humanity Regime ก็คือระบอบประชาธิปไตยสูงนั่นเองประชาธิปไตยสูงใช้หลัก Absolute Humanity Regime หลักมนุษยธรรมค้ำสิทธิสมบูรณ์สมบูรณ์เลยดังนั้น คนพม่าเนี่ยต้อง ไม่มีการถูกละเมิด หลักมนุษยธรรมไม่ถูกละเมิดไม่ได้ดังนั้นประเทศไทยต้องเข้าไปจัดการแต่ไม่ได้เอาปืนไปยิงไปถล่มไม่ใช่ ก็นี่ไงก็บอกอย่างเงี้ย บอกให้ทหารหันปืนไปแต่ก่อนจะหาทหารคนในประเทศต้องติดธงสี่พิหลักก่อนประกาศเปิด ไฟเขียวก่อนเปิดไฟเขียวให้รู้ว่าเอ้ยคนในประเทศเขาเอาด้วยนะรวมกับประเทศไทย เอาด้วยเป็นคนไทยแล้วติดธงสี่พิหลักมาตรฐาน4ของประเทศไทยแล้ว พร้อมจะรวมประเทศไทยเนี่ยติดอันนี้แล้วก็ส่ง สัญญาณนี้ เป็นลายลักษณ์อักษรไปแจ้งสหประชาชาติให้ทบทวนประเทศพม่าใหม่ว่าที่แล้วมาเนี่ยมันมีคนไปแอบจด ในสัญญาปองหลวงเนี่ยมันยังอยู่มันไปแอบจดไอ้ที่จดไปนั่นถือว่าเป็นโมฆะดังนั้นประเทศใดที่ไปรับรองประเทศพม่าเป็นประเทศก็มา ใหม่มายกมือใหม่คราวนี้ยกมือก็ไม่เป็นประเทศเพราะทุกวันมันก็ยังไม่เป็นมันแตกอยู่คุณจะไปยอมรับได้ไง ก็ชัดอยู่อย่างเงี้ย กูก็ต้องเป็นมติใหม่คือไม่ใช่เป็นประเทศเมื่อเป็นประเทศเพื่อไอ้กองกำลังมันก็กลายเป็นกองกำลังเถื่อนไง พอเป็นกองกำลังเถื่อนนะแล้วก็แจ้งไปยังไอ้ผู้ถือปืนเล็กๆตัวเล็กตัวน้อยบอกเฮ้ยไอ้ผู้ออกคำสั่งตำแหน่งสูงๆน่ะมันเถื่อนนะ คุณแค่หันปืนไปหามันเองอ่ะแต่ไม่ต้องไปฆ่ามัน ไม่ต้องไปฆ่ามันเราเป็นชาวพุทธไม่ต้องไปฆ่าเพียงแต่ให้ จับมันมาโดยละม่อมจับมาโดยละม่อมนะเป็นอย่างเงี้ยแล้วคุณอยากให้มันติดคุกเท่าไหร่ก็ว่าไปไม่ต้องไปฆ่าจับมาให้จำกัดพื้นที่เป็นเฉลยจับมาเป็นเฉลยลูกน้องไปจับเจ้านายเป็นเฉลยเข้าใจยังเพราะนั้นไอ้ลูกน้องที่จับนี่จะได้ตำแหน่งอะตำแหน่งที่ไปจับคุณจะได้ตำแหน่งเลื่อนตำแหน่งไปเลยเพราะนั้นคุณจ้องกันเลยว่าไอ้ตำแหน่งสูงสุดอยู่ที่ใครว่ารีบ นะไม่ต้องไปชิงไม่ต้องไปชิงกันนะแล้วฆ่ากันไม่ต้อง เลือกคุณได้ตำแหน่ง แต่สูงพูดแค่ได้ตำแหน่งสูงกันหมดเลยเลื่อนหมดเลยนะ เดี๋ยวตำแหน่งล่างที่คุณมีเนี่ย มันก็จะเป็นคนรุ่นใหม่เข้ามาแทนเองมาทำหน้าที่แทนแต่พวกที่ตอนถืออาวุธตอนนี้มันจะได้ตำแหน่งสูงหมดไอ้พวกตำแหน่งสูงถูกจับหมดเป็นเชลยหมด ไปอยู่ในพื้นที่จำกัดอาจจะไปอยู่ในคุกก็ได้ให้จำกัดอยู่เฉย นะไม่ต้องฆ่าห้ามฆ่านะห้ามฆ่าอย่างเงี้ยเพราะทหารที่มีอาวุธอยู่หันกลับไปละมันไม่หันมาประชนละหันกลับไปหาเจ้านายผู้บัญชาบัญชาที่สั่ง ก็จับผู้บังคับบัญชามาเป็นเชลยแค่นั้นเองอ่ะ ประเทศก็พม่าก็จะสงบละคือเราต้องการให้ที่นี่สงบอย่างรวดเร็วประเทศไทยต้องการให้ สงบและลงตัวเร็ว ลงตัวคำว่าลงตัวหมายว่า จีนก็มีทางออก พม่าก็แบ่งเป็นสองส่วนส่วนติดอินเดียก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งก็ไปตั้งประเทศกันใหม่เจรจากันใหม่ตกลงกันใหม่ไอ้ส่วนติดประเทศไทยก็ ปรับตัวใหม่เป็นคนไทยใหม่เพราะฉะนั้นก็จะแบ่งเป็นสามส่วน ส่วนติดประเทศไทยส่วนติดอินเดียส่วนตรงกลางเป็นของ จีนที่ได้พื้นที่ทีนี้พื้นที่ตรงนี้เราจะขอแลกประเทศไทยจะขอแลกเพราะว่าที่นี่เป็นขบวนกู้ชาติพระตากสองไงสมัยพระเจ้าตากนั้น12ปันนาเป็นของประเทศไทย เพราะนั้นเราก็ขอแลกพื้นที่ตรงนี้กับ12ปันนา12ปันนาก็ขอให้จีน คืนน่ะคาย แลกพูดง่ายแลกกัน ที่ดินก็ได้เยอะกว่าเห็นไหมที่ดินตรงเนี้ยเราให้จีนไปเลย400 เมตรยาวตั้งแต่ชายแดนจีนจนถึงทะเลอันดามันอ่ะ จีนสามารถวิ่งเครื่องบิน ไปมาได้สะดวก ตั้งอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้มันเป็นที่ดินจีนอ่ะได้มากกว่า12ปันนา จีนก็ต้องเอาเพราะว่าอะไรมันเป็นความมั่นคงของจีนอ่ะทางออกหลังบ้านก็เหมือนสันจะต้องมีรูออกข้างหลังบ้านหลายรูใช่ไหมมีรูเงี้ย จีนก็ต้องโอเคเราต้องการให้ที่นี่มันลงตัวและสันติกันเร็ว นะลงตัวและสันติเร็วและนี่คือบทบาทของประเทศไทยไง เข้าใจอย่างเห็นภาพนะฮะเอาละผมพยายามเป็นนี่กับคนภาพแล้วดังนั้นชาวลาวเขมรพม่าติดธงสีเป็นหลักทั่วบ้านทั่วเมืองด่วน ให้สหประชาชาติได้เห็น นะติดด่วนเลยนะครับให้สหประชาชาติได้เห็นแล้วท่านก็พร้อมที่จะเป็นคนไทยได้แล้ว นะพร้อมที่จะเป็นคนไทยแล้วท่านก็ถ้าท่านทำเร็วนะ มารวมกันเนี่ยมันอาจจะได้สัก ประเทศไทยมัน50 กว่าล้านใช่ไหม ลาวเขมรพม่า เขมรมันสัก16 ล้านเนี่ยรวมกับลาวก็ประมาณ20 ล้านอ่ะ ก็รวมกับประเทศไทย50ก็เป็น70ละ70 ล้าน คนมีสิทธิ์เลือกตั้งนะคนหนุ่มสาวเลือกตั้ง70 ล้าน แล้วไปรวมกับพม่าอีกอ่ะ30 ล้านครึ่งประเทศอ่ะ อาจจะ50ก็เป็น100อาจจะ120 120พลเมืองไทยใหม่ที่รวมกันสี่ชาติได้120 คนอ่ะ ไอ้120 คนได้คนละ20 ล้านอ่ะคุณคิดดูเงินมันมากมหาศาลแค่ไหน แล้วเงินเหล่านี้มันกระจายไป ลงทุนทั่วโลกก็หมายว่าคนเขมรลาวพม่าเนี่ยพอได้สิทธิ์เป็นคนไทยได้ทุนคนละ20 ล้านเขาอยากไปลงทุนประเทศไหนเขาก็ไปเลยคราวนี้ไปประเทศนั้นไปเรียนรู้ประเทศนั้น ในนามของประเทศไทยใช้เงินสกุลเงินบาทประเทศไทยก็จะ มี เข้าสู่ยุคจักรพรรดิราชเป็นการวางรากฐานประเทศไทยเป็นยุคจักรพรรดิราชก็คือมีชาติสมาชิก ที่เป็นกลุ่มการค้ากัลยาณมิตรอยู่ทั่วโลก นะแต่ที่นี้คนลาวเขมรก็ต้องมาปรับใหม่เรียนใหม่เรียนเป็นคนไทยใหม่4 ปี1สมัยจะเป็น พวกแค่10 ปีอ่ะเป็นคนไทยหมดเลย นะ10 ปีก็เป็นคนไทยละนะอย่างเงี้ย คนไทยต้องปรับตัวอีก2 ปีลาวกับเมียนมาก็มาปรับตัวเหมือนกัน มันปรับตัวได้ มันไม่ใช่เป็นเรื่องปัญหาไอ้เรื่องปรับตัวเนี่ยเราก็ใช้ภาษาไทยเนี่ย มันไม่ใช่ปัญหาหรอก นะ นี่คือ โลกใหม่ยุคใหม่วิถีใหม่ชีวิตใหม่เป็นเรื่องของมนุษยชาติ เป็นเรื่องของมนุษยชาติและเป็นชาวพุทธเนี่ย ชาวพุทธก็ต้องรวมกันเป็นประเทศรัฐพุทธใหม่ อย่างเงี้ยเข้าใจยังเพราะฉะนั้นชาวลาวกับเมียนมาไปคุยกัน ทั้งสามประเทศไปคุยกันนะไปคุยกัน นะฮะ จำง่ายๆท่านได้สามประเทศ ได้อ่าวไทยอ่าวไทยก็เป็นท่านทั้งอ่าวไทยทั้งอ่าวอะไรนะ อันดามันอ่ะ สมมติท่านเป็นคนลาวเอ้ยฉันก็มีสิทธิ์ในอ่าวไทยทั้งทะเลทั้งอันดามันอย่างเงี้ยได้ทั้งสามประเทศ แล้วได้ทุนสำรองอีก20 ล้านว้าว คุณจะไปรอรัฐบาลลาวให้ไหม เขมรเหมือนกันคุณจะไปรอฮุนเซนให้ไหม เข้าใจยังคนพม่าเหมือนกัน นี่ชีวิตใหม่หมดเลย ส่วนคนไทยล่ะ คนไทยก็เป็นม้าอาลี ช่วยเพื่อนบ้านอย่างเงี้ยยกระดับฐานะกัน ใหม่หมด นี่คือประเทศไทย ตัวจริงที่ท่านคิดไม่ถึงที่นี่คิดถึงนะ เอานะไปคุยกันใหม่หมดเลยทั้งประเทศนี่คือ หัวข้อใหญ่ของสี่ประเทศนี้ เอาละผมทิ้งไว้ให้คิดแล้วกัน ผมแอดธรรมวิจัยยินดีต้อนรับท่านสวัสดีครับ